อยากได้ตัวละครเก่งๆ อยากได้ skin สวยๆ แต่ไม่อยากเติมแพง ต้องนี่เลย ร้าน Power Gacha เติมคุ้มถูกกว่าเติมเอง เพียงแค่ใช้เลข UID เท่านั้นในการเติมเงิน เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก แถมร้านนี้เป็นร้านในเครือเดียวกันกับ PowerPay ด้วยนะ สามารถโทรสอบถามหรือ add ไลน์ได้เลย อย่าลืมใส่ at กันด้วยนะ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะ วันนี้อยู่เกม Counter Side นะ ในคลิปวิดีโอนี้ครับ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับการอัปเดต patch ประจำวันที่ เก้า พฤศจิกายนนะ ก็ก่อนอื่นครับก็สุขสันต์วันลอยกระทงนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในวันลอยกระทงมากๆนะจ๊ะ อะไรที่เป็นสิ่งไม่ดีก็ขอให้ออกจากตัวเราเนาะ ครับโอเคมามาดู patch กันดีกว่าครับว่ามาเรียทารากัวจะมาหรือยังนะ ไปที่ประกาศกันครับ วันที่ เก้า พฤศจิกายนนะครับ ปิดเซิร์ฟ เจ็ดโมงถึง เก้าโมงเช้านะครับ สองชั่วโมงด้วยกัน โอ้ยถือว่าปิด สั้นนะ patch ใหญ่เข้าหรือเปล่านะอย่างเงี้ยไหนเลื่อนเรามาดูหน่อยสิ ได้มาชดเชยเป็นคอร์สสามร้อยอิเทเนียม หนึ่งพัน นะครับ มีเนื้อเรื่องใหม่ เนื้อเรื่องหลักนี่ไงมาแล้ว เปิดเนื้อเรื่องหลัก episode ที่ เก้า act หนึ่งถึงสอง นะ ทางนี้มาแน่นอนครับ มาเรียทารากัวนะ เอาล่ะ มีเนื้อเรื่องเสริมด้วย เพิ่มเนื้อเรื่องใต้เงามืด ในเนื้อเรื่องเสริมผ่านด่านโหมดความยาก จะได้รับข้อมูลหน่วยรบของ Dash นะ อันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นอีเวนต์ของ มินิสตาหรือเปล่านะฮะ แล้วก็ท้าทายครับ เพิ่มอีเวนต์ท้าทายวิธีการฝึก องค์การบริหารโลกในอดีต แล้วก็เช็คอินนะ เพิ่มเช็คอินตอกบัตรการฉลองคลิฟฟอร์ดเกมนะฮะ เช็คอิน สิบ วันในช่วงระยะเวลา ยี่สิบ วัน นะ ก็รับของได้ครบเลยนะ แล้วก็เปิด part counter ใหม่นะครับแคเรตนะ เอ้ย มาแล้ว counterpart อันใหม่นะครับ นี่เลยอยู่ไหนเอ่ยแคเรต นี่แคเรตมาแล้วครับผม ใครเล่นเนื้อเรื่องก็น่าจะเจอพ่อหนุ่มคนนี้นะครับ สุดหล่อเลย ก็เก่งนะ เป็นตัว ปะทะนะครับ มี skill อันโดดเด่นก็คือเจาะเกราะถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ passive เนี่ยสามารถเพิ่มพลังให้กับตัวเองเรื่อยๆ แล้วก็ทำ damage เอ โอ อี ได้ด้วยนะครับ เออ คือแบบดีนะ ตัวนี้ นะครับใช้ได้เลยแต่ว่าแม่ ไอ ไอเจ้าตัวจักรกลนะฮะ sniper มันดันมาก่อนเนี่ย มันก็เลยบดบังรัศมีของพ่อหนุ่มแคเรตไปนิดนึง นะครับ แต่ว่าก็เป็นตัว counterpart ที่ผมแนะนำให้ให้ซื้อเอาไว้นะครับ ตัวนี้ ใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะ เอาละมาอ่านกันต่อนะฮะ ต่อไปครับเป็นที่สรรหานะครับ เพิ่มการสรรหาและสุดยอดที่มีความน่าจะเป็นเพิ่มขึ้นของ กากันเทียมาเรียเอนโทนอฟ และเปิดภารกิจสัญญาที่เกี่ยวข้องมาแล้ว มาแล้วครับผม นี่ ก็คือคุณป้ามาเรียนั่นแหละนะครับ เขาได้ awake ขึ้นมานะ ก็คือใช้พลังเหมือนย้อนเวลาอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็เลยกลับเป็นสาวอีกครั้งหนึ่ง ก็เขาบอกว่าเป็นสาวได้สามนาทีอะไรประมาณเนี้ยนะ นะครับ ก็สวยมากๆเลยนะ ชุดนี่คือแบบ สุดยอด เยี่ยมยอดมากๆเลย อ่ะผมเล่าความสามารถนิดนึงแล้วกันนะครับ มาเรียแอนโทนอฟ กากันทัวตอนนี้นะ จริงๆมันเรียกกากันทัวนะนี่เรียกกากันเทียนะครับ ก็เมื่อลงสู่สนามเนี่ยเขาจะเสก เจ้า เขาเรียกว่าอ่าวง warp นะฮะออกมาสองวง นะครับ วงที่ติดยานเรากับวงที่อยู่ข้างหน้า ถ้าเราใส่ตัวละครลงไปนะครับ ที่วง warp ที่อยู่ติดยานเนี่ย มันจะ warp ไปที่วง warp ข้างหน้า นะ แล้วก็ตัวละครตัวนั้นนะครับ ก็จะ ลดความเสียหายลงนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ลดความเสียหายที่ศัตรูฝั่งนู้นทำอ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้คือเป็นเวอร์ชั่นต้องบอกว่าที่ผมพูดเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นที่มาเรียนโทนอฟ การันทัวเนี่ยนะครับได้รับ buff มาแล้วสองครั้งนะ จริงๆรอบแรกสุดเลยเนี่ยมันจะมี skill พิเศษนะครับที่ทำให้ศัตรูครับโดน warp กลับ ไปติดยานด้วยนะ แต่ว่าอันใหม่เนี่ยหายไปแล้วนะครับ ตัว skill พิเศษของมาเรียการันทัวเนี่ยก็คือทำ damage วงกว้างนะครับ ลบ buff ที่ไม่ถาวรออกด้วยครับ ใส่ศัตรูหนึ่ง buff แล้วก็ stun ถึงสี่วินาที ลด heal อีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า นะ ก็ถือว่าดี แล้วก็ มาเรียการันทัวเนี่ยมี skill คล้ายๆกับซอยุน Awake เลยนะครับ เมื่อ พี ตนเองลดลงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จะ warp ไปข้างหลัง อ่า คือแบบ warp ไปหลังสุดของสนามฝั่งเราเลยทำให้ตายยากขึ้น ส่วนถ้าไม่ตายก็โดนหกเป้าหมายฮะ สร้างวง warp ขนาดใหญ่ก็โจมตีศัตรูและลบ barrier ครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ย ก็เป็นตัวที่ ยังไม่ยังไม่แบบว่าสุดยอดมากนะ ไอ้ก็ใครที่มีเพชรไม่ใช่เพชรสิใครมีตั๋วดำนะครับ ถ้าชอบก็เปิดถ้าเกิดว่าจะเอามาแบบ เพื่อสร้างความแตกต่างใน พี วี พี อาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นนะต้องพูดแบบนี้นะครับแต่ว่าโอ้โห damage เขาเรียกว่าความสวยอะ ล้นเหลือจริงๆนะ น่าเปิดมากนะครับผมก็ลองดูนะครับสำหรับมาเรีย กากันทัวนะครับตัวต่อไปของ Awake ก็จะเป็น Sigma Awake เอ้ยไม่ใช่ขอโทษเป็นอันนี้ก่อน อ่าทหารก่อนขอโทษนะฮะเป็นทหารก่อน นะเป็นคูเรียนก่อนเออแล้วค่อย Sigma Awake นะครับคูเรียนเนี่ยน่าน่าสนใจมากกว่า นะก็ลองดู นะครับโอเคอ่านต่อ ต่อไปครับการสรรหาครับเพิ่มการสรรหาหน่วยปฏิบัติการที่มีความน่าจะเป็นเพิ่มขึ้นของ Repressor เรือเอ๊ะ <laughs> คืออะไร Repressor เรือ จริงๆมัน Repressor Rook นะเอาจริงภาษาอังกฤษอะหน้าตัวนี้นี่ครับอันนี้จริงๆในเกาหลีเพิ่งมาไม่นานนะ เอส ซี เอ แบบ เห็นว่าโอเปอเรเตอร์ว่างๆหรือเปล่าไม่รู้ครับรีบใส่เข้ามาเลย นะก็เป็นตัวที่ ทำอ่าเขาเรียกว่ามีความสามารถนะครับทำให้เป็น perfect evasion ห้า วินาที แล้วก็ลดความแม่นยำของฝั่งศัตรู นะที่เลเวลเต็มเนี่ยก็สูงสุด สูงสุดเก้าวินะครับ นะ ตรงนี้ผมมองว่ากลางๆนะอันนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ นะครับใครชอบก็เปิดครับใครที่จะเอาแบบหวังผลก็ ข้ามไปก่อนละกันเราโอเปอเรเตอร์ตัวนี้นะ แล้วก็ที่เหลือเป็นเรื่องของร้านค้าละอ๋อมีนี้ด้วยสรรหาเพิ่มความความน่าเป็นในการสรรหาหน่วยบริการ Repressor King ครับแล้วก็เจ้าคฤหาสน์ครับ นี่อยู่ข้างบนสุดนี่ อันนี้เป็นโอเปอเรเตอร์นะทั้งคู่เลยนะครับเจ้าคฤหาสน์ก็ เน้นแบบทีมทหารนะ นะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆละกันนะครับ ถัดมาร้านค้าครับเพิ่มแพ็กเกจข้อผูกมัดกิจกรรมที่แปดครับซื้อแพ็กเกจจะได้รับเฟอร์นิเจอร์ เอส อาร์ ทันทีและเมื่อทำภารกิจสำเร็จจะได้คอจำนวนมากด้วยนะฮะแล้วก็ร้านค้าครับเพิ่มแพ็กเกจการสรรหารับสุดยอดครับฉลองอัปเดตมาเรียทารากัวนะฮะ หมวดหนึ่ง สอง สามเลย แล้วก็ร้านค้าครับเพิ่มแพ็กเกจพัฒนาคนเก่งแพ็กเกจพิเศษไบนารีคละชนิดแพ็กเกจเลือก ตัวเลือกเซตอุปกรณ์ Super Conductive หนึ่งและสองนะ แล้วก็บอสครับมี raid บอสมาอีกแล้ว นะครับก็เตรียมความพร้อมแล้วกันรอบนี้ก็เป็นไอ้เต้าจักรกลนั่นแหละนะ โอเคใครที่อยากจะเติมนะครับก็เติมกับร้าน Power Gacha ได้เลยนะฮะราคาถูกแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โอเคก็คลิปนี้ฮะแหม ตัวใหม่ๆมาเพียบเลยครับ Operator Awake ตัวใหม่ เอ เอส อาร์ เข้าไปใน Counter Pass นะ ก็ลองดูครับมันเป็นเขาเรียกว่าสัปดาห์ที่เพื่อนๆจะต้องตัดสินใจว่า จะเปิดดีไหมมาเรียเทลากัวนะครับแต่ Counter Pass เนี่ยผมว่าซื้อไปก็คุ้มอยู่เพราะมันได้ของอย่างอื่นด้วยนะ นะครับโอเคก็ยังไง ลองพิจารณาดูแล้วกันครับว่าจะลงทุนเปิดมาเรียทารากัวไหมนะครับรวมถึงแคเรตด้วยนะครับ โอเคพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันใต้คลิปเช่นเคยนะครับผม เจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
그거 알아?
สกินนี่มันสวยมากเลยนะเอาจริง
나 랑 스승 님이 있 던 펜릴 전대는 최강 무적의 부대였다고.